สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสบู่บีอิงไว้นะบีอิงไว้สครับแล้วก็โลชั่น นี่คือเซตแรกที่เราใช้นะเซตแรกที่เราใช้เราจะมารีวิวเพราะว่าตอนนี้เราใช้ได้1 เดือนนี่คือสีผิว ที่เราใช้มา1 เดือน คิดว่าขาวขึ้นไหม อ่ะที่เรามารีวิวเพราะว่าเราใช้มา1 เดือนแต่ไม่เคยใช้ให้คนดูฉะนั้นเราก็ต้องมาใช้ให้คนดูนะคะแล้วก็เราจะมาให้ดูว่าในซองเราใช้จริงไหมนะจ๊ะ นี่คือสบู่ที่เราใช้ มา1 เดือนเหลือแค่นี้ และสบู่เต็มๆของมันก็คือก้อนเริ่มเทิมเลยนะแล้วก็นี่คือสบู่ที่ <laughs> นี่คือเซรั่ม นี่คือเซรั่มที่เราใช้1 ขวดขวดที่2มาแล้ว1 ขวดหมดไปนะจ๊ะให้ดูสครับทีนี้ใช้สบู่ไปแล้วเหลือแค่นี้นี่ก้อนที่เต็มนี่คือก้อนที่ใช้แล้วแล้วก็เซรั่มใช้ไป1 ขวดเหลือแค่นี้แหละขวดที่2อยู่บ้านซื้อมาแล้วขวดที่2อยู่บ้านสครับ นี่ อ่ะดูใช้จริงใช้จริงใช้จังใช้กับแขน เนาะเนี่ยได้แค่นี้แหละสีผิวได้แค่นี้กระจ่างใสขึ้นแค่นี้เซ็ตเร่งขาวเซ็ตเร่งขาวแต่ได้เท่านี้พอใจในสีผิวตัวเองมากดู แต่ก่อนดำมากตรงนี้ ตรงนี้ก็ดำมาก แต่ก็กระจ่างใสขึ้นจากการใช้สครับใช้เซรั่มแล้วก็ใช้สบู่ นะจ๊ะ วันนี้มันจะใช้สครับให้คนดู จะใช้สครับให้คนดูแล้วก็จะใช้สบู่ถูหลังจากที่ขัดสครับแล้วต้องถูสบู่ตามนะเพื่อช่วยใน บำรุง ขัดให้ขาวดูสภาพใช้ฝาจะไม่เห็น เขาเรียกว่าฝาไม่เห็น โลโก้แบรนด์เลย นะเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ทุกคนดู ขัดแค่หนึ่งข้างพอจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ความจริง ใครไม่มีงบหรือใครมีงบก็บวกเซ็ตเร่งขาวไปเลยเซ็ตเร่งขาวมันดีต่อทุกคนตรงที่ว่าสำหรับคนใจร้อนแต่ต้องใช้เวลานะคะขาวได้เท่านี้ก็ถือว่ากระจ่างใสขึ้นเพราะว่าเป็นคนไม่ทาครีมกันแดดถ้าขาวได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วดูในกล้องมันอาจจะไม่ชัดแต่ถ้าใครเห็นรีวิว ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยเพราะว่ากำลังใช้ได้1 เดือนแล้วนะ ต้องกล้องสดเท่านั้นนะคะกล้องไม่สดเรา ไม่เชื่อใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นใช้ฟุ้งฟิ้งแต่เรานี่กล้องสดไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่เอาความจริงมาพูดกันนะจ๊ะ ขัดหนึ่งข้างโดยเฉพาะข้อศอก คลิปนี้จะนานหน่อยนะ นานหน่อยไม่เกิน10 นาทีแน่นอน อ่ะทิ้งไว้ก่อนนะคะทิ้งไว้ก่อน 3-5 นาที แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราใช้อยู่นะนี่ดูคือหน้าเป็นสิว หน้าเป็นสิวหน้าไม่ได้ทากันแดดเป็นสิวสิวเล็กๆแต่ว่าใช้สบู่ ไบล่า ใช้สบู่ไบล่าในการช่วยให้สิวลด นี่คือน้อยแล้วนะ นี่คือน้อยแล้วนะปกติสิวเยอะกว่านี้นี่คือน้อยแล้วนะ อ่ะ ในขณะที่พูดเรื่องสิวแขนข้างนี้ก็ อันนี้ไปด้วยนะ อย่าลืมนะใครที่สนใจแล้วยังใช้ สครับใช้เซรั่มแล้วก็ใช้สบู่นะคะเข้ามาดูรีวิวนี้ได้ นะ จะได้ว่าไม่แหกตาโอ้ทำไมเห็นตอนขาวแล้วตอนไม่ขาวก็มี <laughs> ใช่ไหมทุกคนเห็นแม่ค้าขาวๆแต่แม่ค้าที่ใช้ตั้งแต่ดำจนขาวเลยไม่เคยเห็นเลยถูกไหมก็ต้องมาดูเองอ่ะ ล้างออกแล้วนะทีนี้นะ ล้างออกแล้วนะจะได้เทียบอ่ะ ขัดไปด้วยล้างไปด้วย ดูสิขัดไปด้วยล้างไปด้วยเป็นการ ให้สารบำรุงลงไปในแขน เราพอกทิ้งไว้ 1-2 นาทีตะกี้นะอ่ะเราจะล้างออกไป อ่ะนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นความแตกต่างไหม เห็นปะ ข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้ อ่ะ เห็นความแตกต่างไหม อ่ะ นะคะ ฉะนั้นคนที่ดำมาตั้งแต่เกิดหรือว่าดำมากต้องใช้เวลา เพราะว่านี่ก็ใช้เวลา 1 เดือนในการที่จะใช้สินค้า 3 ตัวนี้เซ็ตเร่งขาวของคนใจร้อนนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ข้างนี้เราจะมาถูสบู่ด้วยนะ ข้างนี้เราจะมาถูสบู่ด้วยนะ จะได้ balance จะได้ balance สครับลงไปแล้วก็ต้องใช้สบู่ด้วย สครับลงไปแล้วก็ต้องใช้สบู่ด้วย บำรุงเข้าไป อาบเข้าไป นะ สบู่ช่วยในการขัดขี้ไคล ก็เป็นตัวช่วยบำรุงด้วย อ่ะ พอกทิ้งไว้ 3-5 นาที ถูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะ คลิปนี้กล้องสด สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โดยเฉพาะหน้าคนรีวิว ตรงข้อศอกเนี่ย มันดำมากเลยนะทุกคน ดำมากเลย หรือทุกคนว่าไม่ดำนะ ดำมาก ฉะนั้นแล้วกระจ่างใสได้ขนาดนี้ ถ้าสินค้าไม่ดีจริงทำไม่ได้นะคะ อ่ะ เราจะมาล้างออกกันนะ เราล้างกันนะ อ่ะ ทีนี้จะเทียบอีกทีนึงนะ เทียบอีกทีนึงนะ เพื่อเห็นการเปลี่ยนแปลง อ่ะ อ่ะ เห็นปะ เห็นข้างนี้ที่ใช้ไหม แล้วข้างนี้ที่ไม่ใช้ไหม อ่ะ เห็นหรือเปล่า อ่ะ นี่แหละของแท้ แท้แน่นอน สครับ สบู่ เซรั่ม ใช้ตามได้เลย เซตที่ 1 นับช่วยกันนะ เซตที่ 1 นับช่วยกัน ใช้แล้วอย่าลืมทาครีมกันแดด เซรั่มอาบน้ำเสร็จด้วยสบู่ อย่าลืมตอนกลางคืนบำรุงด้วย ถ้าไม่บำรุงก็จะขาวไม่ไหว เพราะว่าตัวนี้ช่วยขัดขี้ไคล ตัวนี้เป็นสารบำรุง ตัวนี้ช่วยพอกผิว ช่วยขัดสิ่งสกปรก โอเค ครบ เซตนี้ 550 อย่าลืมไปหาซื้อตามบัตรตัวแทนที่มีขายนะจ๊ะ ขายตามคนนี้ก็ไม่รู้จะไปซื้อกับโจรหรือว่าไปซื้อกับพวกของปลอม สายตลอดไปซื้อเลยก็ได้ ถ้าชอบของถูกนะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย